วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ เอยโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมแลนเซลอตก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นคลิป Patch Note ของ Season Legacy นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าใน Season Legacy นี้มีการปรับเปลี่ยนอะไรที่เยอะมากๆเลยนะฮะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า Let's go อย่างแรกเรามาดู meta เกราะที่เปลี่ยนแปลงกันใน Season Legacy กันก่อนเลยดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะฮะ นั่นก็คือใน Season Legacy นี้ในตอนที่เริ่มเกมหรือว่าโดดลงมาจากยานนะครับ เราเนี่ยจะได้รับหมวกเลเวลหนึ่งเกราะเลเวลหนึ่งแล้วก็ Knockdown Shield เลเวลหนึ่งแล้วก็ Shield Cell สองอัน กับ Syringe อีกสองอัน ติดตัวมาให้เราครับ และในส่วนของหมวกแล้วก็ Knockdown Shield เลเวลหนึ่งนะครับ ทั้ง สอง อย่างนี้จะไม่ drop ใน map อีกต่อไปฮะ และในส่วนของเกราะเลเวลหนึ่งนะครับ ก็ยัง drop ใน map อยู่นะฮะ แต่ว่าโอกาส drop เนี่ยมันจะน้อยลงนั่นเองครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูระบบใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Season Legacy กันเลยดีกว่าครับ ระบบอันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นระบบที่ผมเนี่ยชอบมากๆ และมันก็น่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งระบบอันนี้นะครับก็คือระบบ Emote ซึ่งระบบ Emote นะครับก็คือระบบที่เวลาเรากดใช้แล้วเนี่ยตัวละครเราก็จะทำท่าทางต่างๆ ตาม Emote ที่เราเลือกนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็จะเห็นตัวละครเราทำท่าทางต่างๆ ในมุมมองแบบ Third Person นั่นเองฮะเนื่องจากเวลาเรากดใช้ Emote นะครับเราเนี่ยจะเห็นตัวละครเราทำท่าทางในมุมมองของบุคคลที่สามนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดว่าเฮ้ยงั้นเราก็ใช้ประโยชน์จากมุมมองบุคคลที่สามอันนี้ในการ peek ดูศัตรูก็ได้นะสิซึ่งถ้าคุณคิดจะใช้ประโยชน์จาก Emote ในการ peek ดูศัตรูนะครับคุณคิดผิดแล้วฮะเพราะว่าระบบ Emote นะครับมาพร้อมกับอีกหนึ่งระบบที่มีชื่อว่า Anti Peek ซึ่ง Anti Peek อันนี้นะครับมันก็จะทำให้เวลาที่เรากดใช้ Emote และเราอยู่ในมุมมองบุคคลที่สามหรือ Third Person เนี่ยเรานะครับจะไม่สามารถมองเห็นศัตรูได้นั่นเองฮะตามคลิปนี้เลย ซึ่งต้องบอกว่าทีมงานเนี่ยเขารอบคอบมากเลยจริงๆนะฮะแล้วก็ Emote หรือว่าท่าทางต่างๆพวกนี้นะครับทางตัวเกมเขาจะแจกให้เราฟรีตัวละครละหนึ่งท่าครับซึ่งต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยก็จบกันไปกับระบบ Emote นะครับคราวนี้เรามาดูการปรับ balance Legend ใน Season Legacy กันเลยดีกว่าครับอย่างแรกเรามาดูกันที่ Perk Low Profile ครับซึ่งใน Season Legacy นี้นะครับ Perk Low Profile ก็ได้ถูกนำออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนั่นก็หมายความว่าตัวละครที่มี perk Low Profile อยู่ตอนนี้นะครับในซีซั่นหน้าเนี่ยก็เหมือนจะได้รับการ buff นั่นเองนะฮะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ Main Raid Lifeline แล้วก็วัตสันด้วยนะฮะ โอเคครับ เรามาดูตัวละครตัวแรกที่ได้รับการปรับ balance ในซีซั่น Legacy กันเลยครับ นั่นก็คือ Lifeline นั่นเองฮะ ซึ่งต้องบอกว่า Lifeline ในซีซั่น Legacy นี้นะครับ ก็โดนปรับสกิลทั้งหมดเลยนะครับ เรามาดูกันที่สกิล Passive ของเธอกันเลยดีกว่าครับ จากตอนแรกสกิลนี้นะครับ Lifeline เนี่ยจะทำการปล่อยโดรนออกไปชุบเพื่อนแบบ auto นะฮะ แล้วก็จะมี shield มาบังกระสุนให้เพื่อน ซึ่งใน patch นี้นะครับเขาก็ได้นำ shield จากการชุบ auto ของ Lifeline ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าในตอนนี้ Lifeline สามารถชุบเพื่อนแบบ auto ได้ถึง สอง คนกันเลยทีเดียวครับ และนอกจากนั้นนะครับ เพื่อนร่วมทีมที่ถูก Lifeline ชุบแบบ auto อยู่เนี่ยสามารถ cancel การชุบแบบ auto ของ Lifeline ได้ด้วยนะครับ ซึ่งการ cancel การชุบของ Lifeline อันนี้นะครับ มันถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะเวลาเรากำลังโดนชุบอยู่ และเราโดนยิงสวนกลับมาเนี่ย เราสามารถ cancel แล้วก็ใช้ Knockdown Shield ป้องกันกระสุนได้นั่นเองฮะในการปรับ balance สกิลนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่ามันดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะฮะ ต่อมาเป็นสกิล Tactical ของ Lifeline นะครับ นั่นก็คือสกิลปล่อยโดรนนั่นเอง สกิลนี้นะครับก็ได้รับการ buff นะครับ นั่นก็คือจากปกตินะฮะโดรนของ Lifeline เนี่ยจะ heal เลือดหรือ เอช พี ห้า หน่วยต่อวินะครับ ก็เพิ่มเป็น แปด หน่วยต่อวินะครับ ก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะอยู่นะ และนอกจากนั้น Lifeline จะปล่อยโดรนออกมาช้ากว่าเดิม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับคราวนี้เรามาดูการปรับสกิล Ultimate ของ Lifeline กันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือสกิลเรียก Airdrop นั่นเอง ซึ่งสกิลนี้นะฮะก็ได้รับการ buff ต้องบอกว่าเป็นการ buff ที่ดีมากๆด้วย นั่นก็คือ Airdrop ของ Lifeline เนี่ยมันจะฉลาดขึ้นนั่นเองฮะ มันจะฉลาดขึ้นยังไง สมมุติว่าในทีมเรามีเพื่อนคนหนึ่งนะครับใช้แม็กม่วงอยู่ แล้วพอเราเรียก Airdrop ของ Lifeline ลงมานะครับ Airdrop ของ Lifeline เนี่ยมันก็จะ drop แม็กทองมาให้เพื่อนเรานั่นเองครับพูดง่ายๆเลยก็คือ Airdrop ของ Lifeline เนี่ยมันจะ drop ไอเทมที่มีระดับสูงกว่าที่เรามีอยู่ตอนนี้ให้เรานั่นเองครับ แล้วก็สกิลนี้ได้ถูกลด cooldown ลงด้วยครับ จากปกติ หก นาทีลดลงเหลือ ห้า นาทีนั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่าการปรับ Lifeline ในซีซั่นนี้นะฮะมันทำให้ Lifeline เนี่ยน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวละครตัวที่สองที่ถูกปรับ balance กันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือ Octane นั่นเองมาดูกันที่สกิล Stim ของ Octane กันเลยดีกว่าครับ สกิล Stim นะฮะเขาก็ได้ลด cooldown ลงเหลือเพียงแค่ หนึ่ง วินาทีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเวลากดใช้ Stim นะครับจะเสีย เอช พี เพิ่มจากเดิมเนี่ยเราจะเสียเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับ คือเราจะใช้ Stim ได้ถี่ขึ้นนะครับ แต่ว่าความเสียหายที่เราได้รับเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันฮะแล้วก็การปรับอย่างที่สองของ Octane นะครับ นั่นก็คือเมื่อ Octane ใช้ Jump Pad ของตัวเองนะครับ แล้วยิงอยู่กลางอากาศ กระสุนเนี่ยก็จะกระจายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โดยรวมแล้ว Octane ก็โดน nerf หนักอยู่พอสมควรนะฮะ ตัวละครที่ถูกปรับตัวต่อมานะครับ นั่นก็คือ Loba โดยสกิลแรกที่ถูกปรับนะครับก็คือสกิลขว้างกำไลนั่นเอง จากตอนแรกนะฮะเวลาโลบ้าเนี่ยเขาเล็งเพื่อที่จะขว้างกำไลนะครับ เธอจะไม่สามารถวิ่งหรือว่าสไลด์ได้ครับ ในตอนนี้นะครับโลบ้าในขณะที่เธอเล็งเพื่อที่จะขว้างกำไลนะครับ เธอสามารถวิ่งแล้วก็สไลด์ได้แล้วนะครับ และนอกจากนั้นเมื่อเธอวาร์ปไปที่กำไล เธอจะไม่ติด slow อีกต่อไปครับ วาร์ปไปที่กำไลเสร็จปุ๊บสามารถวิ่งต่อได้เลยฮะ และเขาก็ได้แก้บั๊กในการขว้างกำไลแล้วมันไปไม่ได้ครับ เพิ่มในจุดต่างๆขึ้นอีกด้วยฮะ และในส่วนของสกิล Ultimate ของโลบ้าก็ถูกเพิ่ม cooldown ขึ้น จากปกติ cooldown อยู่ที่ เก้าสิบ วิก็เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วินั่นเองฮะ ซึ่งการ buff สกิลขว้างกำไลของโลบ้าอันนี้นะครับ มันคือการลบจุดอ่อนเกือบทั้งหมดของสกิลนี้ออกไปเลยครับ ซึ่งมันจะทำให้โลบ้าเนี่ยเป็นตัวที่หนีแล้วก็เข้าได้เก่งขึ้นมากๆเลยครับ แล้วก็ตัวละครตัวต่อมาที่ถูกปรับ balance นะครับ ตัวนี้เป็นตัวละคร meta ตั้งแต่ซีซั่นเจ็ดนะฮะ แล้วก็รวมถึงซีซั่นปัจจุบันด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือ Horizon นั่นเองฮะ ซึ่ง Horizon นะครับซีซั่นที่ผ่านๆมาเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับ ซึ่งใน patch นี้นะครับก็โดน nerf ไปตามระเบียบนะครับ ซึ่งการ nerf ในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่า อืม เดี๋ยวไปดูกันครับ สกิล Q ของ Horizon หรือว่า Gravity Lift นะฮะ เขาได้ลดความเร็วในการลอยตัวขึ้นบนท้องฟ้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ และก็เวลาที่ Horizon อยู่บนจุดสูงสุดของสกิล Gravity Lift ครับ ปกติเนี่ยเธอจะอยู่บนนั้นได้ตลอดจนกว่าสกิล Gravity Lift เนี่ยมันจะหายไปเลยใช่ไหมฮะ ตอนนี้เธอจะลอยอยู่บนจุดสูงสุดของสกิล Gravity Lift ได้เพียงแค่ สอง วินาทีเท่านั้นครับ ชาร์จ shield ยังไม่ทันเสร็จก็ร่วงลงมาแล้ว แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เขาได้เพิ่ม cooldown ของสกิล Gravity Lift ครับ จาก สิบห้า วิเพิ่มเป็น ยี่สิบ วินาทีครับ และนอกจากนั้นนะครับสกิล Gravity Lift และก็สกิล Black Hole ของ Horizon เนี่ยสามารถถูก Ultimate ของวัตสันทำลายได้แล้วครับ คือต้องบอกว่าเป็นการ nerf Horizon ที่โหดมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสกิล Gravity Lift เนี่ยมันคือสกิลที่เป็นจุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับ โดน nerf ซะแบบ หนักพอสมควรเลยครับ ตัวละครที่ถูกปรับตัวต่อมานะครับ นั่นก็คือ Fuse นั่นเองฮะ Fuse ในซีซั่นแปดนะครับ เป็นตัวละครที่ต้องบอกว่าไม่ค่อยหวือหวาแล้วก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้วนะ ซึ่งเขาก็ได้ buff สกิล Q นะครับ หรือว่า Knuckle Cluster นะครับ ให้มันมี สอง ชาร์จนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็สามารถยิงได้ สอง รอบนั่นแหละ แล้วก็ลด cooldown ครับ จาก ยี่สิบห้า วิเป็น ยี่สิบ วิครับ ตัวละครที่ถูกปรับตัวต่อมานะครับ นั่นก็คือ Bangalore นั่นเอง Bangalore นะครับผมได้รับการ buff สกิล smoke ของเธอนะครับ นั่นก็คือ smoke ของเธอเนี่ยจะมีความหนาแล้วก็มองยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะ ตัวละครต่อมาที่ถูกปรับนะครับ นั่นก็คือ Bloodhound นั่นเองฮะ ซึ่ง Bloodhound ใน patch นี้ก็โดน nerf นะครับ นั่นก็คือ Bloodhound เนี่ยจะไม่ได้รับ assist จากการสแกนของเขาอีกต่อไปแล้วครับ ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อการเล่นใน rank มากๆนะครับ เพราะว่า Bloodhound เนี่ยแค่สแกนให้เพื่อนนะครับ แล้วเพื่อน kill ตัวสแกนเนี่ยเราก็ได้ อาร์ พี มาแบบฟรีๆกันแล้วนะครับผม ซึ่งการ nerf ครั้งนี้นะครับก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเห็นคนเล่น Bloodhound ใน rank น้อยลงนั่นเองฮะ และตัวละครตัวสุดท้ายที่ถูกปรับใน patch นี้นะครับ นั่นก็คือคริปโตนั่นเอง โดยคริปโตนะครับจะสามารถใช้โดรนเปิด AirDrop ได้แล้วนั่นเองครับ ก็จบกันไปกับการปรับ balance Legend ใน patch นี้นะครับ คราวนี้เรามาดูการปรับเปลี่ยน meta ของอาวุธในซีซั่น Legacy กันดีกว่าครับ โดยเรามาดูกันที่ประเภทอาวุธใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในซีซั่นนี้กันก่อนครับ นั่นก็คืออาวุธประเภท Marksman ซึ่งอาวุธประเภท Marksman นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย จี เซเว่น Scout Triple Take สามสิบ สามสิบ Repeater แล้วก็ธนูครับ ซึ่งอาวุธประเภท Marksman เนี่ย มันก็จะเป็นอาวุธที่ก้ำกึ่งระหว่าง Assault Rifle กับ Sniper ครับ ระยะหวังผลของอาวุธประเภท Marksman นะฮะก็คือระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนั่นเองครับ ซึ่งอาวุธ Marksman เนี่ย ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ หรือเห็นภาพชัดๆเลย ก็จะเป็นปืนประเภทที่เอาไว้ยิงเคาะจากระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนั่นเองนะฮะ คราวนี้เรามาดูการปรับเปลี่ยนปืนใน AirDrop กันดีกว่าครับ โดยปืน พี เค หรือว่า Peacekeeper นะครับ ก็ได้ถูกนำออกจาก AirDrop แล้วนะฮะ ให้กลายเป็นปืนที่สามารถหา drop ได้ตามพื้นปกตินั่นเองครับ และในส่วนของปืน Triple Take ก็ได้ถูกนำเข้าไปอยู่ใน AirDrop นะครับ ซึ่งมันเนี่ยก็จะกลายเป็นปืน AirDrop อันใหม่ในซีซั่น Legacy นี้นั่นเองฮะ และในส่วนของอาวุธทองหรือว่าอาวุธระดับ Legendary ที่จะ drop ใน map นะครับ ก็จะมีธนู Wingman Hemlock อาร์ ไนน์ ไนน์ แล้วก็ Sentinel ครับ คราวนี้เรามาดู Hop Up ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในซีซั่นนี้กันเลยดีกว่าครับ Hop Up อันแรกนะฮะมีชื่อว่า Shattercap Hop Up นี้สามารถใส่ได้ สอง อาวุธครับ นั่นก็คือธนูแล้วก็ สามสิบ สามสิบ Repeater โดยอาวุธที่ใส่ Hop Up อันนี้ลงไปนะครับ จะทำให้ยิงออกมาเป็นกระสุนกระจายครับ หรือว่ายิงในแบบ pattern ของกระสุน shotgun นั่นเอง แล้วก็ Hop Up ใหม่อันที่สองนะครับ มีชื่อว่า Dead Eye Tempo ซึ่ง Hop Up อันนี้นะครับ สามารถใส่ได้ สอง อาวุธครับ นั่นก็คือธนูแล้วก็ Sentinel โดยอาวุธที่ใส่ Hop Up อันนี้ลงไปนะครับ จะได้รับความสามารถนั่นก็คือจะเพิ่ม Fire Rate ให้กับอาวุธนั้น หรือว่ายิงได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ และก็มีสอง Hop Up นะครับที่ถูกนำออกจากเกมในซีซั่นนี้ นั่นก็คือ หนึ่ง Hammer Point สอง Skull Piercer ก็ได้ถูกนำออกจากเกมในซีซั่นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เรามาพูดถึงอาวุธใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในซีซั่นนี้กันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือธนูนั่นเอง ซึ่งผมไม่ขอลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะฮะ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปดูได้เลย จากที่ผมได้ดูคลิปวิดีโอของยูทูบเบอร์ท่านอื่นที่เขาได้มีโอกาสไปเล่นในซีซั่น Legacy ก่อนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็บอกได้เลยว่าธนูเนี่ยเป็นอาวุธที่โคตรขี้โกงเลยนะครับ เรามาดูความโกงของมันกันเลยดีกว่าครับ ความโกงข้อที่หนึ่ง damage ของมันครับ ยิงเข้าที่ตัว damage เข้า เจ็ดสิบ ครับ และยิงเข้าที่หัว damage เข้า หนึ่งร้อย ยี่สิบสาม คือ Wingman เนี่ยชิดซ้ายไปได้เลยครับ ความโกงข้อที่สองคือมันไม่ต้อง reload ครับ คือมันยิงได้เรื่อยๆอะครับ จนกว่ากระสุนในกระเป๋าคุณมันจะหมดนะฮะ คือปืนทุกปืนเนี่ยมันยังต้อง reload กระสุนใช่ไหมครับ แต่ธนูเนี่ยไม่ครับ กูยิงได้เรื่อยๆครับ และความโกงอย่างที่สามครับ นั่นก็คือกระสุนของลูกธนูเนี่ยสามารถเก็บจากพื้นมาใช้ใหม่ได้ครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าคุณยิงศัตรูไม่โดนแล้วมันตกลงพื้น คุณก็สามารถวิ่งไปจุดที่คุณยิงตกลงพื้นเนี่ยเก็บมาใช้ใหม่ได้ครับ หรือถ้าคุณยิงศัตรูตายนะครับ คุณก็สามารถไปเก็บกระสุนที่คุณยิงศัตรูตายใน loot box ของศัตรูกลับมาใช้ใหม่ได้ นั่นเองฮะ คือตอนแรกที่ผมอ่านข้อมูลจากเว็บหลักเนี่ยเขาก็บอกว่ากระสุนธนูเนี่ยมันหายากใช่ไหมล่ะฮะ แต่พอผมดูคลิปที่เขาเล่นในซีซั่น Legacy กันนะครับ กระสุนธนูมันก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับว่าถ้าเกิดซีซั่น Legacy มาจริงๆเนี่ยเขาอาจจะลดอัตราการ drop ของกระสุนธนูลงก็เป็นได้ฮะ นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเกี่ยวกับธนูเท่านั้นนะครับ ยังไงคุณผู้ชมเนี่ยก็ลองเอาเก็บไปพิจารณากันดูนะครับว่ามันโกงหรือไม่โกง โอเคครับ คราวนี้เรามาดูการปรับ balance อาวุธในซีซั่น Legacy กันเลยดีกว่าครับ โดยอย่างแรกครับ นั่นก็คือการ nerf ปืนประเภท Assault Rifle นั่นเองฮะ โดยจากปกติปืนประเภท Assault Rifle เวลายิงเข้าที่หัวเนี่ย damage มันจะคูณ สอง ก็ลดลงเหลือเพียงแค่คูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่านั้นครับ มาดูปืนแรกที่ถูกปรับครับ นั่นก็คือปืน Havoc นั่นเอง โดยสิ่งที่เขาได้ปรับก็คือแรงดีดตอนที่เราเริ่มยิงเนี่ย มันจะคุมง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะ ปืนต่อมา Spitfire ครับ ก็โดน nerf นิดหน่อยนะฮะ นั่นก็คือในตอนเริ่มยิงเนี่ย recoil มันจะคุมยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ปืนต่อมา สามสิบ สามสิบ Repeater ก็เพิ่ม damage จากการยิงที่ขาครับ จากปกติ damage ที่ยิงที่ขาเนี่ยมันจะคูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็กลายเป็นคูณ ศูนย์จุดแปดห้า และนอกจากนั้นเขาก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะที่ขึ้น scope ให้ด้วยครับ ปืนต่อมา จี เซเว่น Scout เขาก็ได้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะขึ้น scope เหมือนกับ สามสิบ สามสิบ เลยครับ และอย่างที่สองก็คือเพิ่มการกระจายของกระสุนนั่นเองฮะ แล้วก็ปืนต่อมาครับก็คือ Longbow นั่นเอง ปืนนี้เนี่ยเป็นปืน sniper ลูกรักของผมเลย Longbow นะครับก็ได้รับการ buff นะฮะ นั่นก็คือ damage ที่ยิงเข้าที่หัวเนี่ยจากตอนแรกคูณสองครับก็เป็นคูณ สองจุดหนึ่งห้า ปืนต่อมา Wingman ฮะก็ได้รับการ buff เช่นกันนะครับ ก็เหมือนกับ Longbow เลยก็คือเพิ่ม damage การ headshot ครับ จากตอนแรกเนี่ย damage คูณสองครับก็เป็นคูณ สองจุดหนึ่งห้า และปืนต่อมาครับ นั่นก็คือปืนโมแซมบิกนั่นเองนะครับผม ปืนมีมประจำเกม Apex Legends ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเขาไม่มีมอีกแล้วนะครับผม เพราะเขาเนี่ยได้รับการ buff ที่โหดมากๆเลย นั่นก็คือเพิ่ม size magazine หรือว่าเพิ่มกระสุนครับ จาก สี่ นัดเป็น หก นัดครับ ถึงเขาจะเอา Hammer Point ออกในซีซั่นนี้นะครับ แต่ว่ากระสุน หก นัดเนี่ยไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ครับ และปืนต่อมานั่นก็คือปืน พี ทเวนตี้ ทเวนตี้ ครับ ซึ่งปืนนี้ก็ได้รับการ buff นะครับ นั่นก็คือเพิ่ม damage ครับ จากนัดละ สิบห้า เป็นนัดละ สิบแปด แต่ว่าเขาก็ลดความเร็วในการยิงลงนะครับ นั่นก็คือจาก แปดจุดห้า ลดลงเหลือเพียงแค่ ห หกจุดสองห้า เท่านั้นครับ คือปืน พี ทเวนตี้ ทเวนตี้ ที่ไม่มี Hammer Point อะครับ คือเขายังจะปรับ balance มันอยู่เหรอฮะทำไมไม่ buff ไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ก็นะ แล้วก็มาถึงอาวุธสุดท้ายที่ถูกปรับ balance นะครับ นั่นก็คือ Arc Star นั่นเอง Arc Star เนี่ยก็โดน nerf ต้องบอกว่า nerf หนักอยู่นะครับ นั่นก็คือเวลาเราขว้างติดตัวศัตรูครับ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่ติด slow อีกต่อไปแล้วครับ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการ nerf ที่หนักพอสมควรอยู่นะครับสำหรับ Arc Star และสิ่งสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ นั่นก็คือตัวละครตัวใหม่ Valkyrie นั่นเองฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะไม่พูดถึงรายละเอียด skill ของเธอนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็คลิกลิงก์เข้าไปดูกันได้เลยครับ แต่สิ่งที่เราจะมาพูดถึงในคลิปนี้ก็คือ skin ระดับ Legendary ของเธอนั่นเองครับ ก็ จะเห็นได้ว่า skin ระดับ Legendary ของเธอเนี่ยก็จะมีอยู่สองธีมด้วยกันนะครับ ธีมแรกก็น่าจะเป็นกันดั้มนะครับ และธีมที่สองเนี่ยก็คือเทพ Valkyrie จริงๆนี่แหละครับ คือผมอยากจะบอกว่า skin God Loli ของผมอยู่ไหน และนี่ก็คือข้อมูลเกือบทั้งหมดของ Patch Note ใน Season Legacy นั่นเองครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าผมจะนำแต่ส่วนที่สำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ มาบอกภายในคลิปนี้นะฮะ ในส่วนที่เป็นการ Bug Fix หรือว่าในส่วนของการปรับเปลี่ยนฟีเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ได้เอามาพูดในคลิปนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยฮะและก็ขอย้ำกันอีกทีนะครับ นั่นก็คือ Season Legacy นะครับ จะอัปเดตวันที่ สี่ พฤษภานะครับ ถ้าตามเวลาไทยเนี่ยก็น่าจะวันที่ ห้า เวลาประมาณตีหนึ่งนั่นเองฮะ แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Patch Note ใน Season Legacy อันนี้ ชอบการ buff อันไหน ชอบการ nerf อันไหน หรือไม่ชอบอะไรยังไง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณเนี่ยจะไม่ได้พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับเกม Apex Legends แบบนี้สำหรับวันนี้ผมแลนเซลอตก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันเมื่อเราเจอกันไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ジョルノ・ジョバン。